อาการถ่ายเหลวนั้นมีได้จากหลายสาเหตุค่ะ ซึ่งบางสาเหตุไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อนะคะ การกินยาปฏิชีวนะไม่ถูกวิธีอาจทำให้เกิดโรคได้
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ ช่องที่เต็มไปด้วยข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพของคุณค่ะ เพื่อนๆเคยเป็นกันไหมคะ เวลาที่ท้องเสียเข้าห้องน้ำหลายๆรอบ รู้สึก เอ๊ะไปซื้อยาแก้ท้องเสียมากินเองดีไหมอ่ะจะไปหาหมอมันก็ดูจะเป็นเรื่องใหญ่ นี่คือความเข้าใจของหลายๆคนนะคะ ที่คิดว่าเวลาท้องเสียถ่ายหลายๆครั้งต้องกินยาฆ่าเชื้อเพื่อให้หยุดถ่าย วันนี้พยาบาลแม่จ๋ามีข้อมูลมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนะคะ อยากให้เพื่อนๆทุกคนแชร์คลิปนี้ออกไปค่ะ แบ่งปันข้อมูลดีๆให้เพื่อนคนอื่นของเราได้ทราบด้วยนะคะ ถ้าแชร์กันแล้วเราก็ไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาทราบกันก่อนค่ะว่าอาการท้องเสียอาหารเป็นพิษ หรือว่าถ่ายเหลวเนี่ยจริงๆแล้วมันมีสาเหตุจากอะไรบ้างนะคะ เพื่อที่เราจะได้เข้าใจค่ะว่ามันจำเป็นจะต้องกินยาฆ่าเชื้อหรือเปล่านะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอุจจาระร่วงอาหารเป็นพิษนะคะ มักเกิดจากการรับประทานอาหารหรือดื่มน้ำที่มีการปนเปื้อนของเชื้อแบคทีเรีย ไวรัส สารพิษจากพืชและสัตว์ สารเคมีที่ปนเปื้อนอยู่ในอาหาร เช่น อาหารกระป๋อง หรืออาหารทะเลที่ปรุงไม่สุกพอนะคะหรืออาหารที่ค้างไว้หลายๆชั่วโมง หรือรับประทานอาหารรสจัดมากเกินไป ทำให้ลำไส้เคลื่อนตัวเร็วมากขึ้น เกิดอาการถ่ายเหลวค่ะ เห็นไหมคะว่าอาการถ่ายเหลวนั้นมีได้จากหลายสาเหตุค่ะ ซึ่งบางสาเหตุไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ อาการก็จะแสดงภายใน หนึ่งถึงสอง วันหลังจากได้รับเชื้อเข้าไปค่ะ หรือบางกรณีเร็วมากก็อาจจะเพียงไม่กี่ชั่วโมงก็แสดงอาการได้ขึ้นอยู่กับประเภท ปริมาณของเชื้อโรค และสารพิษที่ได้รับ ซึ่งทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียน ท้องเสีย ปวดท้อง มีอาการสูญเสียน้ำ เช่น เหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย เวียนศีรษะ กระหายน้ำเป็นต้นนะคะ หนึ่งเลย พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ดูแลร่างกายไม่ให้ขาดน้ำ ดื่มน้ำสะอาดมากๆ หรือจิบน้ำบ่อยๆ เพื่อชดเชยการสูญเสียน้ำจากการอาเจียนและท้องเสีย และรับประทานอาหารอ่อน เช่น โจ๊ก ข้าวต้ม งดอาหารเผ็ดและอาหารย่อยยาก เช่นอาหารมัน อาหารที่มีแป้ง หรือกากใยมากๆนะคะ เช่นผักผลไม้ช่วงที่ท้องเสียควรงดไปก่อนค่ะ ดื่มน้ำผสมผงเกลือแร่ค่ะ เพื่อชดเชยน้ำและแร่ธาตุที่สูญเสียไปนะคะเกลือแร่ส่วนใหญ่ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปค่ะ ผงเกลือแร่เมื่อซื้อมาแล้วนะคะ ก็ต้องผสมให้ถูกต้องด้วยนะคะ ถ้าผสมไม่ถูกวิธี การดื่มเข้าไปบางทีก็อาจจะไม่ได้ประโยชน์เท่าที่ควรค่ะ หรือบางทีถ้ารับประทานผิดก็อาจจะก่อโทษให้กับร่างกายด้วยนะคะ ไม่ควรดื่มครั้งละมากๆค่ะ ให้ดื่มบ่อยๆ ดื่มแทนน้ำเมื่อเริ่มมีอาการท้องร่วง และถ้าถ่ายบ่อยก็ต้องดื่มบ่อยขึ้น มีอาเจียนก็ต้องดื่มด้วยนะคะ วิธีดื่มคือให้ดื่มทีละน้อยๆ จิบทีละน้อยๆ แต่บ่อยครั้ง ดื่มแทนน้ำเลยนะคะ ตามปริมาณของอุจจาระและปัสสาวะที่ถ่ายออกไปค่ะ หรือดื่มจนกว่าปัสสาวะจะออกมาใส หรือจนกว่าอาการท้องเสียท้องร่วงอาเจียนจะดีขึ้นนะคะ และถ้าเป็นเด็กเล็กๆ โดยเฉพาะเด็กที่ยังดื่มนมอยู่ยังใช้ขวดนมอยู่นะคะ วิธีดื่มน้ำเกลือแร่ให้ได้ผลเนี่ยไม่ควรใส่ขวดนมให้เด็กดูดนะคะ เพราะถ้าเด็กดูดเข้าไปในปริมาณมากในครั้งเดียวเนี่ยร่างกายจะยังไม่สามารถดูดซึมน้ำเกลือแร่นำไปใช้ประโยชน์ได้ทัน ก็จะถ่ายออกมาพร้อมกับอุจจาระ วิธีทานน้ำเกลือแร่ของเด็กก็คือให้จิบจากแก้วครั้งละน้อยๆเหมือนผู้ใหญ่ หรือถ้าเด็กไม่สามารถจิบได้ใช้ไซลิงป้อนได้นะคะค่อยๆป้อนไปทีละน้อยๆค่ะ เพื่อให้ร่างกายสามารถดูดซึมนำเกลือแร่ไปใช้ประโยชน์ได้ทันนะคะ ก่อนที่จะถ่ายออกมาพร้อมกับอุจจาระค่ะ และที่สำคัญนะคะ ผงเกลือแร่ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เมื่อผสมแล้ว ควรเก็บในตู้เย็น และมีอายุอยู่ได้ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องทิ้งนะคะ อย่านำกลับมาใช้ซ้ำ เพราะผงเกลือแร่นั้นอาจจะบูด ก็สามารถผสมเองได้ค่ะ ตามสูตรดังนี้นะคะ ใช้น้ำต้มสุกนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี หรือประมาณ หนึ่ง ขวดน้ำปลา ใส่น้ำตาลทราย สอง ช้อนโต๊ะ ถ้าไม่มีช้อนตวงนะคะ ก็ประมาณ สอง กำมือค่ะ เกลือครึ่งช้อนชานะคะ หรือประมาณ หนึ่งถึงสอง หยิบมือค่ะ วิธีรับประทานน้ำเกลือแร่ที่ทำเองก็เช่นเดียวกับผงเกลือแร่ที่ซื้อตามร้านขายยานะคะ ค่อยๆจิบทีละน้อย ผสมแล้วอยู่ได้ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเดียวกันค่ะแต่การดื่มน้ำเกลือแร่นะคะ ก็มีข้อต้องระวังค่ะ โดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว เช่นโรคไต โรคหัวใจที่ต้องจำกัดน้ำ หรือต้องระวังเรื่องเกลือแร่นะคะ เพราะการดื่มน้ำเกลือแร่เข้าไปมากๆ อาจทำให้เกิดมีภาวะน้ำเกิน บวม แล้วก็เหนื่อยนะคะ หรือเสียสมดุลของเกลือแร่ได้ค่ะ ไม่แนะนำให้ใช้วิธีนี้นะคะ เพราะในสไปซ์หรือน้ำอัดลมจะมีปริมาณน้ำตาลที่สูงเกินไปค่ะ แล้วก็มีการอัดแก๊สเข้าไปด้วย อาจจะยิ่งกระตุ้นทำให้เกิดอาการท้องอืดได้ หรือทำให้อาการท้องร่วงแย่ลงนะคะ และโดยเฉพาะผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ยิ่งไม่ควรใช้วิธีนี้เด็ดขาดเลยค่ะ เพราะจะยิ่งทำให้ระดับน้ำตาลเพิ่มสูงขึ้นนะคะ สำหรับอาการท้องเสียถ้าไม่มีถ่ายมีมูกเลือดปนหรือไม่มีอาการขาดน้ำที่รุนแรงนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ยาฆ่าเชื้อค่ะ เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วอาการท้องเสียจะหายได้เองภายใน หนึ่งถึงสอง วัน การกินยาปฏิชีวนะไม่ถูกวิธีอาจทำให้เกิดโรคได้นะคะ เช่น การใช้ยาฆ่าเชื้อหรือยาปฏิชีวนะพร่ำเพรื่ออาจทำให้เกิดอาการดื้อยาได้ เพราะการกินยาฆ่าเชื้อต้องกินให้ครบตามกำหนดค่ะ ถึงแม้ว่าอาการป่วยจะดีขึ้นแล้ว ก็ยังคงต้องกินยาต่อเนื่องให้หมดนะคะ หากกินยาไม่ครบอาจทำให้การรักษาไม่ได้ผล และทำให้เกิดการดื้อยาได้ ทำให้การรักษาครั้งต่อไป ต้องใช้ยาที่แรงขึ้น หรืออาจทำให้การรักษายากขึ้นนะคะ และอีกข้อหนึ่งก็คือ หากผู้ป่วยนะคะ มีอาการท้องเสียที่รุนแรง แต่กลับซื้อยากินเองไม่ไปพบแพทย์ อาจทำให้เกิดภาวะขาดน้ำรุนแรงได้เป็นอันตรายนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การกินยาฆ่าเชื้อต่างๆ ควรอยู่ในการดูแลของแพทย์และเภสัชกรค่ะ หากมีอาการดังต่อไปนี้นะคะ ควรไปพบแพทย์นะคะ เช่น มีอาการท้องเสียมาก ถ่ายเป็นมูกเลือด หรือมีอาการถ่ายเหลวเป็นน้ำ หรือน้ำซาวข้าว รู้สึกอ่อนเพลีย ไม่มีแรง กระหายน้ำ ปากคอแห้ง หน้ามืด แขนขาอ่อนแรง หายใจลำบาก ตามัว มองเห็นภาพไม่ชัด ปวดท้องรุนแรง ร่วมกับมีอาการไข้สูงนะคะ อาการดังต่อไปนี้ควรรีบไปพบแพทย์ค่ะ หลักๆเลยนะคะ ก็คือการเลือกรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆค่ะ สะอาด เลือกร้านอาหารที่ไว้ใจได้ หลีกเลี่ยงอาหารสุกๆดิบๆ หรืออาหารค้างคืน หากทำกับข้าวกินเองนะคะ ควรเลือกวัตถุดิบที่เป็นของสดใหม่ เก็บใส่ตู้เย็นแยกเป็นหมวดหมู่ ที่สำคัญนะคะ คือการล้างมือก่อนรับประทานอาหาร และหลังเข้าห้องน้ำทุกครั้งค่ะเพียงเท่านี้นะคะ เราก็สามารถดูแลตนเองป้องกันตนเองจากการเกิดภาวะท้องเสียท้องร่วงได้นะคะ สรุปอีกทีนะคะ ถ้าเกิดว่ามีอาการท้องเสียท้องร่วงถ่ายเหลวนะคะ ไม่จำเป็นต้องซื้อยาฆ่าเชื้อมากินนะคะ อันดับแรกดูแลตัวเองให้ถูกต้องตามคำแนะนำที่แนะนำไปแล้ว แต่ถ้าอาการยังแย่ลงเป็นมากนะคะ ควรรีบไปพบแพทย์อยู่ในการดูแลของแพทย์นะคะ หากชอบคลิปนี้หรือคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมแชร์และแบ่งปันให้เพื่อนๆคนอื่นของเราได้ทราบด้วยนะคะแต่ถ้าคุณไม่อยากพลาดข้อมูลดูแลสุขภาพดีๆ กดติดตามช่องพยาบาลแม่จ๋าไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอให้พวกคุณทุกคนสุขภาพแข็งแรง บ๊ายบาย